ครับผมครูเอ็กซ์ yz ครับ
สวัสดีครับผมโซโซสังวานเจี๊ยบเพชรบุรีครับ
ครับผมกูเอกโอเคครับ
ยังไงโอ้โหนี่เสื้อสวยมากเลย
โอ้โหวันนี้รับเสื้อเป็นทีมเลย
โอ้โหสุดยอด
เสื้ออะไรเนี่ยสัง
สังออสตา
นี่
นี
อ่า
่
กูเนี่ย มึงให้กูใส่มึงไม่ให้กูไปเตะมึงเลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมี
เดี๋ยวมีใช่ไหม
เออจะมีแมท
ฤดูกาลหน้า
ครับ
อีกวัน2 ปีครึ่งอ่ะ
โอ้โหนี่เตรียมเสื้อไว้คอยเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห
เอาวันนี้รอแล้วรอ
รอเสื้อ
ยอดสุดยอด
สุดยอดเลย
อันนี้คือทีมเวิร์กของเรา
ครับผม
ใช่
นี่
นี่เขาบอกว่าขอคำคมหน่อยไหมพี่สัง
คำคมใช่ไหม
คำคมเออ
คำคมใช่ไหม A ถึง Z
เออ
you ชอบอะไร I ไม่รู้
ไอ้ยะ
ไง
แต่ว่า I ชอบ you อะรู้หรือเปล่า
เอาอีกเอาอีก
หวานเจี๊ยบ
เออ
เอาอีก
ไปตัวโควิดมาไม่เจออะไร
เออ เออ
เจอแต่ก็หัวใจเจอเธออยู่ในหัวใจ
โอ้โห เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี่เอาคนอื่นนะมั้งเฮ้ยอ๋อเลย
เฮ้ยนี่พี่ตังนะผมมาจะพาไปไหนเนี่ย
ฮะ
นัดผมมาจะพาไปไหน
เวลานี้เราไปไหนแล้วต้องกินดิ
เอ้
โอ้
เอ็นมากิน
ย พวกเราต้องไปกิน
มาแดกกันเลย
ได้ได้
เราจะพาแล้ว บ้านเราอะ
เออ
เราไปกิน
กิน
เออ
แดก
เออ
ยัดหาเออ
ยัดหา อะไรอีก
เออ
กันสวก
ครับผมร้านไหนร้านไหน
โต ฮะ
ร้านไหนดิเราจะไปพี่ตังวันนี้
นี่เลย
ร้านไหน
ถึง จานนี้เลย
ร้านไหนเร็ว
ทำไมหน้าเสาโทอะไรวะ
เวลา
นี่
ด่าเลย
กำลังฟินดำฟิน
อ่ะ
ไอ้
เอ้ย
ฟินฟิน
ฟิน
สุดยอด
เราไปยังไงเนี่ยเราเดินมาตั้งไกลอย่างได้ละ
นี่ขาย
ต่อทอตังไง
สิทธิเอกพระบิดานะครับ อย่าพลาดเนี่ยสิทธิเอกพระบิดา
เอกก็บิดา
คอคิดจะบูกินนั่น เอายังไง
สิทธิเอกพระบิดา
ไปยังไง
หาตัวไปเลย
อ่ะ
เราต้อง
หายตัว
หาตัวไปเลย
ออกกระถา
เดี๋ยว
สุดยอด
เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห ผมจะย่าง
ติดเอกพระบิดาด้วย
วิชา ว่าถึงไว้ด้วยนะ
โอ้
อุ้ยนี่ข้างหน้านะ
ครับ
บรรยากาศดีมากพี่สัง
ถึงแล้ว
อุ้ยพี่สัง
นี่ไงลาน
อะไร
โอ้โหดูหน้า ไม่น่าฟินเลยเว้ย
โคตรฟินเลย
นี่ลานฟิน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าเราไปสั่งอาหารนี่เขาอะไรคือนาขึ้นตา
โอ้โห ฟิว
เฮ้ย
ใช่
นี่ของกินอ่ะ
ของกินอ่ะ
ชาบูเป็นยังไงพี่ชาบูเรื่องชาบูอะ
ชาบูเหรอ ชาบูเหมือนสุกี้ไหมพี่สัง
ใช่ครับ
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ
โอ้ยพี่ตังขอบคุณมาก
เป็นไง
ที่พาผมมาร้านนี้โอ้โห
แล้วโถ่เอ้ยเขาก็หน้าตาผมไหม
โอ้โหฟินจริงๆ
เป็นหนาไงหนาไงหนาเป็นนะ
เป็นไงโอ้โห
และบรรยากาศเหมือนสวนที่อยู่ในญี่ปุ่น
โอ้ใช่ใช่ใช่
เป็นไง
โอ้โหสุดยอด
เรียกเมนูแต่ละเมนูเนี่ย
เป็นไงฮะ
โอ้โหแบบ โดนใจอ่ะ
โดนใจเลย
วัยรุ่นอ่ะแบบโดนใจวัยรุ่นอ่ะ
ผมอยากกินแหละ
อ่ะ
เรี
จะเรียก เจ้าของ
ยกใครมาเราจะตังอาหารนะเรียกใคร
รับรายการรับรายการ
อ่ะมากุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่เรียกใครเนี่ย
เจ้าของเลย
เจ้าของอ้าวเจ้ามึงเรียกเจ้าของอย่างนี้เลยนะ
อร่อยมากเลย
โอ้โหเจ้า
โอ้โหสุดยอด
นี่
โอ้เจ้าของ
ผู้บริหารผู้จัดการ
เด็กเสิร์ฟ
ขอโทษค่ะพี่น้องได้ดีคะ
เป็นไงโอ้
นะ
ตอนนี้การเอาที่ตั้งนี่
โทษค่ะ
เจ้าของร้านชื่อ
นี่
อะไรฮะพี่ตั๊กมีอะไรบ้างพี่ตั๊กบอกว่า
ค่ะ
มากมายเลยเนี่ย
อะไร
โอ้โหเว้ย
อะไร
อ่านไม่ออก
ชาบูค่ะพี่มันเป็นชาบู
เออชาบู
มันจะมีชุดเล็กมีชุดใหญ่มีชุดหมูสไลด์รวมสไลด์มีสไลด์เล็กสไลด์ใหญ่
อ๋อ นี่ มีสไลเดอร์ไหม
ไม่ได้ตัวน้ำไม่ได้ตัวน้ำ
ไอ้นี่ก็ เอาจัดมาให้สักชุดแล้วกันลอง
ชุดไหนดีคะ
เอาชุดไหนเนี่ย
ที่ปลา
ชุดรวมไหมถ้าชุดรวมชุดใหญ่คือจะมีทั้งหมดมีทั้งทะเลมีหมูมีเนื้อมีทุกอย่าง
จัดมาเลยฮะ เอาไงให้พี่ตังเคี้ยวให้ก็จะ
อ่า
จับมาเลยครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
จับมาเลย
ได้มาแล้วนอกจากชาบูแล้วร้านนี้มีอะไรทานอีกฮะ
อ่ะนี้เป็น ก็จะมีสปาเกตตี้ค่ะพี่มีสปาเกตตี้มีสเต็กมีอาหารจานเดียวแล้วก็มีของทาน
โอ้โห
อ๋อ
เล่น
หม้อ
โอ้ วันนี้เราชาบูกันดีกว่า
ชาบูชาบูชาบู
ครับ
ช่วงกลางวันมากินอาหารจานเดียว
ได้ค่ะ อาหารจานเดียวเราเปิดค่ะเปิดตั้งแต่
ได้ได้
11 โมง
เห็นไหม
คือมาที่นี่ไม่ได้มีชาบูอย่างเดียวนะ
ร้านที่เปิด
ใช่
โอเคนั้นเดี๋ยวเรารอชาบูกันดีกว่าว่าดูหน้าตาเป็นยังไง
ครับผม ชาบู
โอเคขอบคุณพี่ตั๊กเอาชาบู
ใหญ่หนึ่งชุดนะคะ
โอเคครับผม
มาแล้ว
หม้อชาบู
ครับ
นี่
นี่มีสองน้ำอะไรบ้าง
อุ้ย ตรงน้ำด้วย
ต้องนะเฮ้ยน้ำเดียวก็จะตายแล้ว
ตรงน้ำขึ้น
ไม่ใช่เชี่ยน้ำชาบู
อ๋อ
โอ้
มีน้ำต้มยำกับน้ำ
ชาอะไรนะเมื่อกี้ว่าชาอะไร
ดำน้ำ
น้ำดำน้ำดำ
ดำน้ำดำ
ชาโค ใช่ไหม
น้ำดำเออ
เออ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่พี่ตัง
กำลัง ติดเตาให้
โมโห
โอ้โหเริ่มเดือดเริ่มเดือดแล้ว
เริ่มเดือนแล้วปะกู
ผมเนี่ยเริ่มเดือดแล้ว
เริ่มเดือนกับแม่ค้าใช่ไหม
เนี่ยแม่ค้าไม้ก็
เมื่อกี้ตีหัวมึงทีเงี้ย
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวโดนเอง
มาแล้วพี่
จะมัวเดือดกันอยู่
โอ้โห
โอ้โห
ชุดนี้เท่าไหร่ครับชุดเนี้ย
329ค่ะ
โอ้โห
สามสองสามสอง
300
308 329
326ไม่ใช่เหรอ
รวมซีฟู้ดทั้งนี้เต็มพิกัดนะเดี๋ยว
ผมอะ
ครับผม
โชว์
มีทั้งเนื้อทั้งทะเลทั้งผักโอ้โห
ใหญ่มาก
นี่ขาบูร้านปิ่น ลิ้นสมกับหน้าผมเลย
อู้เยอะมากพี่สัง กินหมดไหมนะ
หวานเจี๊ยบเลยอะ
อะไรเนี่ยฮะเนี่ย
329
329หวยก็ดีไง
และสองน้ำด้วย นี่สองน้ำด้วย
แต่ก่อนสองน้ำมีตังเท่าไหร่
2,500แต่นี่แค่329
เออ
มีหอยกี่ตัวเห็นดูดิ
โอ้โหนี่หอยเท่าไหร่นะนะหอยใหญ่ด้วย
หอยใหญ่ด้วยอ่ะ
หอย หอยมันเริ่มเลยอะหอยเลย
ร้านนี้อยู่ไหนได้บอกไหมร้านนี้อยู่
ร้านอยู่นี่ไง
ไหน
สะพานยกชะอำเนี่ย
อ่า
สีเส้นมันก็พบ
อ่า
อยู่ระหว่างกลางเลย
อ่า
เลี้ยวเข้ามาทาง นิดใต้อยู่
หลวงปูนหลวงปูน
ทางน้องปูน
อ่า
นิดเดียวถึงเลย
นิดเดียว
เป็นฟิน
อีฟินฟิน
นี่
ไหนพี่หน่อย
นะ
เห็นเขาเล่นกันอยากเล่นมั้ง
ในโซเชียลกำลังดังเล่นไอ้เนี่ย
เนี่ย
ทำไงไง
ผมเนี่ยไม่อยากจะโชว์หรอกไอ้ที่หมุนๆนะ
ทำเลย
อ่ะ
ทำให้ดู
เฮ้ย
เอ๊ะเป็นไงล่ะเป๊ะ
คุณคือกระบี่มือหนึ่ง
โอ้สุดยอด
โอ้โห
เฮ้
เฮ้ย
เทคเดียวเทคเดียว
เด็กเดียว
นี่
เทคเดียว
ผ่านไม่ตัดต่อด้วย
โอ้ ได้นะ โอ้ตอนนี้นำกำลังโมโหแล้วครับ
สวยด้วยอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้นำกำลังโมโหแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวปักปักปัก
โอ้โหผลักเลยนะ
โอ้โห
ลองนั่ง
ลอง
หนึ่งสองสาม
นี่
เอ้
โอ้
ย
ยเหมาะเลย
โอ้
เป็นไง
ย
โอ้ยกันหกต้องกินเลยต้องกินเลยมา
พี่ตา
สุดยอดเป็นยังไง
ต้องกินเลย เฮ้ยเหมาะเว้ย
เดี๋ยวเราเอาผักอะไรใส่กันดีกว่าครับ
เมื่อกี้เอาของแสบมาให้
อะไรวะของแสบ
พริกกระเทียมมะนาว
โอ้ยแสบแสบ
สุดยอดแม่ค้า
เนี่ยแสบจัดเลยเนี่ย
ไม่ แสบจริง แสบจริง
นี่ผมได้แล้ว
อะไรนะ
เมื่อกี้พันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลงมันมาแล้ว
อ๋อ หันหลำมานะ
ไม่ใช่คันท้า นี่ครับ เดี๋ยวลองผมจะกินก่อนไหม
อ่ะลองลอง
เพราะว่าผม หิวอะ
อันนี้ผมลงใช่ไหมเนี่ย
นี่มันเนาะ
อ่ะลองมาแล้วต้องลอง
โอ้โห
ว้าย
สุดยอดพวกเราเนี่ย
โอ้เรานี่เสียนอยู่แล้ว
พอได้พอได้
ที่เราทำมาได้เพราะว่าอะไร
เพราะเราเก่งครับ
เหมาะปะ
เป็นไงล่ะท่อ
นำเขาโอเคนะพี่นะ
นี่ต้องน้ำกินใช่ไหมกินใช่ไหม เหมาะอ่ะ
ชาบูกับ สุกี้แตกต่างไงคุณเอก
ซุกี้มันจะเป็นน้ำสต๊อกของมันอย่างเดียว
อ่า
แต่ชาบูนี่มันจะมีน้ำพิเศษของมันจะมีสองน้ำน้ำดำกับน้ำต้มยำ
อืม อ่า
นะครับแล้วก็น้ำจิ้ม
แล้ววิธีการกินก็แตกต่างกันอีกเยอะนะ
โอ้โหสุดยอดชาบูนี่
มันมีศิลปะในการกินด้วย
ถูกต้อง
โอ้โห
ปกติถ้าเรามานี่คือเราโต้กันอย่างเดียวเลยนะ
คือหยิบใส่ในหม้อแล้วก็โต้เลยอ๋อมันต้องมีศิลปะในการกินด้วย
ครับ ยอดยอดใส่ไข่แล้วชุบ
ชุบไข่
ก็ไปแกว่งใช่ไหม
แกว่งไข่ไอ้แกว่งหมู
แกว่งหมูแกว่งไข่ไหมล่ะ
แป้งมา
คืออย่าให้สุกเกิน
ครับ
ให้พอแบบ
ใช่
มันจะนุ่มมากเขาบอก
ใช่
เนี่ยเหมาะ เนี่ย
อ่า พอดีกับการกิน
แล้วเนื้อหวานมากพี่
ใช่ใช่ เนื้อมันหวานแล้วมันนุ่มมากเขาบอก
ยอด
ต้องมาครับร้านนี้ใครยังไม่เคยมา
ถ้าเรากินแบบนี้นะแต่โต๊ะอื่นมองเรานะเขากินอะไรกันบ้างเนี่ย เนี่ยโต๊ะอื่นเนี่ยลูกเรากินแบบเนี้ย
ใช่
เออ
เราเขา
เนี่ยเราเลยเขาจะว่าเนี่ย จริงๆเราพอทำจริงแล้วมันอร่อยมาก
มันมีวิธีมันมีวิธี
อร่อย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 
เดี๋ยวเป็นน้ำเป็นน้ำเอาน้ำอยู่เนาะอันนี้คือน้ำดำใช่ไหม
น้ำดำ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 
น้ำดำจากของเตยใช่ไหมหรือว่า
ไม่ใช่น้ำดำไอ้น้ำซุปของไอ้
สูตรของเขา
มันเอากินไหม
ชาบู
มันเอากินชาบู
ชาบูชาบู
นี่น้ำดำมันกระท่อมมันเนี่ย
ไม่ใช่
มันกระท่อมนะ
นี่กินเอง
ถ้ามันกระท่อม ไม่เหมาะนะ เด็กผมเป็นน้ำดำนะ
แต่น้ำจิ้มร้านนี้สุดยอดอ่ะจริง
ชอบมาก
น้ำจิ้มสุดยอดจริง
เดี๋ยวเปรี้ยวมันว่านนี่ชอบมาก เฮ้ยมันหอมน้ำวะ
หอมน้ำ
เฮ้ยหอม
แล้วผมบอกให้เลือกของน้ำไงน้ำ
อ้าว
เดี๋ยวผมลองโดดน้ำก่อน
ดูเอาร้อน ไม่ใช่ร้อน ตะเกียบไม่ใช่ร้อนไอ้เหี้ย ขึ้นบนสวรรค์ เนื้อนุ่มมาก น้ำจิ้มอร่อยมากเด็ดเลยร้านนี้ต้องมาบอกไว้ก่อน
เป็น
ฟินสุดๆ
สองชุด
โอ้
เป็นยังไง
นี่ไม่ใช่หยุดจุดเลยนะเราอ่ะ
อร่อยไง แต่วันนี้มันใดนี่ไง
อ่ะ
ในการกินแบบใหม่ของเราไงตอนเรากินปั๊บเนี่ยมันติดใจมันเหมาะอ่ะ
นะ ได้รู้วิธีการกินนะ
นี่เดี๋ยวมือมันจะเหยียบตลอดอ่ะแบบเฮ้ย
หยุดนิ่งไม่ได้
อ่ะเอางี้กันฝากร้านนี้ไว้ก่อน
มาเลย
นะ
ครับ
ร้านชื่อว่าร้าน
ฟินฟินชาบู
ฟินฟินชาบู นะครับอยู่ตรงไหนพี่กูเอก
ครับผม
เขาเรียกว่าถนนคลองเทียนนะเส้นเนี้ยถ้ามาจากชะอำก็ข้ามสะพานลงปูน
อ่า อ่า
นะครับจะเห็นป้ายอยู่ซ้ายมือ
ครับผม
แต่ถ้ามาจาก
หนองตะพด
หนองตะคด ก็
ผ่าน
เลยเซเว่น
เลี้ยว
เว่นมา
ผ่านเซเว่นแต่อยู่ทางขวามือ
ทางอาจจะดูว่าไม่น่าเข้า
ทางเข้าอาจจะบางคนเห็นป้ายร้านนิดเดียวทางเข้าเป็นดินลูกรัง
โอ้ พอเข้ามาคุณ
โอ้ร้านอะไรมาอยู่ในนี้
พอถึงร้านปั๊บ
โอ้โห
โอ้โห
จะ
ฟินว้าว
ว้าว ฟินเลย
ฟินสุดๆ
นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ
ครับผม
แล้วก็ร้านนี้เปิดกี่โมง
11 โมงถึง4 ทุ่มนะครับผม
นะครับ ถ้ายังไงเข้าไปติดตามชมในเพจของฟินฟินชาบูได้เลย
ติดตามโปรโมชั่น
ครับ
นะครับภาพสวยๆอยากเอ้ย
ได้ด้วย
บรรยากาศเป็นยังไงไปดูในนั้นได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทร
ใช่ใช่
ถ้าอยากจะโทรในเพจมีเบอร์โทรแล้วแต่เราจะประกาศบอกตรงนี้ด้วยเบอร์
มี แต่บางท่าน
ครับผม
จะโทรมาสั่งอาหารไว้ก่อนแล้วก็สำรองที่นั่ง
ที่บอกว่าเปิดตั้ง11
ครับผม
โมงมีสั่งอะไรสปาเกตตี้อาหารจานเดียว
ครับ นอกจากชาบูแล้วจะมีอาหารตามสั่งอาหารจานเดียว
เมนูน้ำ
ครับผม
สเต็ก สปาเกตตี้แล้วก็เครื่องดื่ม
ลืม
ใช่ไหมครับหลายอย่างพี่
หลายอย่างเราให้เบอร์ไว้ก่อนนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ
086-407-1517 อีกหนึ่งครั้ง
ครับ86 ครับผม
086-407-1517 นะครับก็มาได้ที่ร้านนี้
เป็นไรอ่ะเรา
ว่าไงอิงฟ้า
นี่ไงคือจอมัน
อ๋อ
อ๋อ
เป็นใบ
อ๋ออ๋อ
ภาษามือภาษามือ
โอเควันนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยครับกับสทสังหวานเจี๊ยบนะครับ
ครับผม
นะแล้วก็ครูเอก ครูเอ็กซ์ yz ครูเอกโอเค
ครับ
นะครับเราก็จะไปแนะนำร้านดีๆอย่างนี้ในชะอำหรือในเพจเพชรบุรีหรือที่ไหนก็ได้
ครับแล้วก็ใครต้องการเสื้อทักมาได้ทาง
นะ
inbox นะครับผมยังมี
ได้เลย inbox มาเลย นะครับ
นะครับผม
หรือว่าที่ไหนอยากให้เราไปร่วมกิจกรรม
ครับ ครับผม
ไปรีวิวไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ยบอกเราเลย
ครับ
เราไปด้วยความเต็มใจ
ครับผม
ครับ
นี่
โอเควันนี้เรา3คนขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ ใครยังไม่มาร้านนี้ต้องมานะครับกับร้าน
ฟินชาบู
ฟินฟินชาบู
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ